ดังนั้นตอนนี้ไม่รอช้าขอเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณเก้านพเก้าค่ะ
เวลาที่เป็นชุดใจ ทำไมเหรอฮะ
เสื้อ
มีอะไรติดตัวผมหรือเปล่า
สวย ไม่มีค่ะ มีแต่รองเท้านี่แหละที่สะดุดตาที่สุด
อ๋อ อยู่แล้วฮะ
หยุดแล้ว
ตัวนี้ผมใส่ ดี พี เอ็ม หกสี่ศูนย์ มาครับ
นี
ส่วยมาก ๆ เลยฮะ ขออนุญาตนะครับ
อ๋อ
นี
อันนี้้อ่า
มาในแบบดีไซน์ใหม่ด้วย
ค่ะ
เชือกแบบหมุน
โอ้เชือกหมุน
อยากได้แน่น อยากได้หลวมขนาดไหนเราก็หมุนเอาได้
นี
ครับผ่มใส่ใส่ง่ายฮะ สามารถสวมใส่แบบสบายฮะคล่อง
ค่ะ ไม่ต้องมาคอยผูกด้วยใช่ไหมคะเผื่อใครที่บอกว่าอาจจะชอบวิ่งแล้วก็ออกกำลังกายแต่ว่าสะดุดแบบว่าเชือกบ่อยๆเนาะอันนี้ก็สามารถหมุนเองได้เลย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เก้าอ่ะ
อยากไปไหว้พระเสร็จแล้วอยากไปไหนต่อฮะ
จะไปดูคอนเสิร์ตพี่ก้าวค่ะ
ยังไม่ดูคอนเสิร์ต จัด
เมืองทอง อิมแพค
อิมแพคและต่อด้วย
รังสิต
ไม่ใช่
อิมแพคเมืองทองธานี
ชื่อชื่อสถานที่
อิมแพคชื่อเต็มอิมแพคชื่อเต็ม
ชื่อหอชื่อหอ
อิมแพคอารีนาอ๋อ
ยายายา
ฝากเคาน์เตอร์ของบาโอจิด้วยนะครับ จะอยู่ที่โรบินโรบินสันไลฟ์สโตร์นะครับ ก็สามารถเดินเข้าไปซื้อได้ ใครที่อยากได้รองเท้าใส่สบายๆนุ่มๆแบบว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์ทั่วไปของเรานี่ก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับ ที่โรบินสันทุกสาขาเลยนะฮะ
บาโอจิ เย้